สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ Kawasaki KSR นะครับ ร้อยสิบ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีคลัตช์นะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็น Demo ป้ายแดงยังไม่จดทะเบียนนะครับ รถน่ารักน่ารักนะ ป้ายแดงรู้สึกว่าประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็น Demo นะครับ ต่อแบตนะครับ ก็คือเอาไว้เป็น Demo ที่ยังไม่ยังไม่จดทะเบียนนะท่านผู้ชมนะครับ นี่สภาพจานเบรกท่านผู้ชมนะป้ายแดงนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องมาแล้วนะ ตำหนิก็จะมีพวกสติกเกอร์นะครับ มันอาจจะหลุดลอกไปนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สิบสาม โลนะท่านผู้ชม นะเรามาฟังเสียง สำหรับราคาหน้าร้านนะครับ เราเปิดเพียงครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซื้อสดลดได้อีกนะ แล้วก็ฟรีจดทะเบียนฟรีพรบฟรี เอ่อเขาเรียกว่า ภาษีนะท่านผู้ชมนะครับนะสายด่วนโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สี่ เก้า หก เก้า เลยอะไรครับ วี เอ เค วาย ดี โอ เอ็ม โอ เอ็น